ก็สิ่งหนึ่งที่สร้างความฮือฮามากของ Huawei ล่าสุด ก็คือแจกเงินปันผลหรือว่าโบนัสหรือว่า dividend เนี่ยนะฮะ
โอ้โหอะไร
ให้แก่พนักงานเนี่ยนะครับ มูลค่าไม่มากไม่น้อยครับ 10.7 หมื่นล้านเหรียญ
โอ้โห
10.7 billion US dollar
โอ้โห
17,000 10,000
7,000 ล้าน
10,000กับ 700ล้านเหรียญสหรัฐนะ
700 ล้าน ครับ
ครับก็คือให้เงินโบนัสปีเดียวมากขนาดนี้ก็แสดงว่ากำไรมันต้องดีมากอ่ะใช่ไหมครับ
ทำไม อืมครับ
คิดเป็นเงินหยวนเนี่ยก็มีมูลค่าถึง 77,100 ล้านหยวน
โอ้โห
นะครับที่จ่ายให้แก่พนักงานของตัวเอง และนี่เองมันก็เลยทำให้ Huawei สามารถซื้อใจคนของตัวเองได้มากเลยฮะนะครับเราจะเห็นเลยว่าทำไมคนจีนหรือว่าแม้แต่ คนรุ่นใหม่จำนวนมากมายนี่นะครับ ถ้า Huawei ไม่ถูกปิดกั้นไปก่อนเนี่ยก็อยากสมัครเข้าไปทำงานกับ
โอ้ใครก็อยากทำงาน
Huawei นะครับ
ครับ
ไม่ใช่เพราะเงินเดือนดีอย่างเดียวแต่ว่ายังมีอะไรครับ ยังมีปันผลยังมีโบนัสและมีอื่นตามมาเยอะแยะมากมายคำถามว่าเอ๊ะทำไม Huawei ใช้วิธีการจ่ายปันผลมากๆแบบนี้
อืม
นะครับ
ทำไมครับอาจารย์
เพราะอะไรครับเพราะเลยเห็นแล้วว่าไอ้การรักษาคนเก่งและคนดีเอาไว้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
อืม
เพราะว่ามันคือหัวใจสำคัญของความสำเร็จของการทำธุรกิจของคุณแหละนะฮะและ Huawei เนี่ยเริ่มมีโครงการที่เขาแปลเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ ก็คือ Employee Stock Ownership Plan
โอ้
นะซึ่งมีชื่อย่อ ESOP หรือว่า ESOP นะ
ครับพี่สบนะฮะ
ซึ่งได้ใช้โครงการนี้ตั้งแต่ที่เขาตั้ง Huawei ขึ้นมาเมื่อปี 1987 นะ Huawei นี้ตั้งขึ้นมาในปี 1987 นะครับ
ครับ
ตอนนี้อายุกี่ปีคุณก็ลองไปบวกลบคูณหารดูนะครับนะ
ครับ
ปรากฏว่าเป็นไงครับ ก็คือการแจกหุ้นของบริษัทเนี่ยให้แก่พนักงานทุกคนครับ
โอ
นะ
้
ก็คือคุณสมิธเห็นไหมว่า Huawei เนี่ยไม่ได้เข้าตลาดหุ้น
เออไม่
นะคนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เข้าตลาดหุ้นใช่ไหมฮะ
เข้าเนี่ยอะไรคนก็ยัง เออครับครับ
อันนี้จะแตกต่างกับบริษัทยักษ์ใหญ่ของจีนกับทุกบริษัทเลยใช่ไหมครับซึ่งก็เข้าตลาดหุ้นหมดใช่ไหมครับอาลีบาบาเทนเซ็นทั้งหลายใช่ไหมฮะนะครับแล้วก็จะเป็น
ครับ
JD.com เราไปไล่ดูก็จะเห็นแหละแต่ Huawei ไม่เข้า แต่ว่าใช้วิธีการครับใช้วิธีการแจกหุ้นให้แก่พนักงานครับฉะนั้นพนักงานของ Huawei ล่าสุดนะครับ ก็มีทั้งสิ้น 142,315 คนนะครับ 142,000 กว่าคนนี้นะครับ ครึ่งหนึ่งเป็นอะไรครับ เป็นเจ้าหน้าที่ R&D
ต่างชาติ โอ้อันนี้ครับ
นะเป็นเรื่องการทำวิจัยและพัฒนาถึงครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งคือประมาณสัก
ทำ research
70-80,000 คนนะฮะ
วิจัยและพัฒนา
จาก 42,000 กว่าคนนี้นะครับนะ
ครับ
แล้วเมื่อปีนี้ครับก็เลยปรากฏว่าพนักงาน 142,000 กว่าคนเนี่ยถือหุ้นใน Huawei ทั้งหมดเนี่ยนะครับ 1,300 ล้านหุ้น
โอ้โห
<coughs> นะครับนี่คือหุ้นที
พนัก่งานถือหุ้นเองนะ
พนักงานแต่ละคน เข้าไปถือหุ้นอยู่บริษัทนะครับ
อืม ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาบริษัทมีกำไรมากเนี่ยมันก็จะได้รับปันผลหรือว่า
ปันผล
ได้รับไอ้ดีเวเดนมากไงและนี่ก็เป็นแรงจูงใจสำคัญเลยใช่ไหมครับที่ทำให้หนึ่ง
ครับ พนักงานก็อยากให้ได้กำไร
คนเกิดความรู้สึกเป็นไงครับ
เป็นเจ้าของ
มีความรู้สึกว่าจงรักภักดีมี loyalty ต่อบริษัท เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าโอ้โหบริษัทนี้ฮะให้ผลตอบแทนเงินเดือนก็สูงแล้วนี่ยังให้โบนัสด้วยให้อะไรต่างๆให้สวัสดิการอย่างอื่นด้วยใช่ไหมครับมันก็ซื้อใจคนได้เยอะล่ะ
อืม ครับ อืม
เพราะว่าเราต้องการให้คนอยู่กับเรานานๆเนี่ยนะครับเรื่องของ สองคำเรื่องครับหนึ่งก็คือคุณต้องทำให้คนเหล่านั้นเนี่ย มี loyalty
อืม
สองครับคุณต้องทำให้เขาเป็นเนี่ยเป็นคนที่มีคุณสมบัติยังไงครับ มี sense of belonging ก็คือคิดว่าตัวเองคือส่วนหนึ่งของบริษัท
อืมสำคัญมาก เป็นเจ้าของ
บริษัทนั้นตัวเองไม่ใช่เพียงแค่พนักงานเพียงแค่ลูกจ้าง นะครับที่เลี้ยงชีพด้วยกันรับเงินเดือน แล้วก็อยู่กันไปนะครับหมดหน้าที่ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่รู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของบริษัทด้วย และ Huawei เขาทำจริงๆเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาแจกหุ้นให้แก่พนักงานไงนะ
อืม
อันนี้คือเจ้าของบริษัทที่แท้จริงเลยไอโครงการ ESOP ของเขานี่นะฮะนะครับฉะนั้นมันก็เลยเป็นการทำให้การทำ HR Management HRD Human Resource Development เนี่ยก็จะทำได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับนั่นคือเรื่องแรกล่ะนะที่ทำให้ Huawei เนี่ยนะเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่นะครับ และเรื่องที่สองที่ทำมากคืออะไรครับก็คือ Huawei เนี่ย ทุ่มเทให้แก่เรื่องของการพัฒนา R&D คุณเรียนรู้ไหมครับว่าในปี 2022 เนี่ยไอตอนนี้ข้อมูล 2023 ยังไม่ได้ออกมาเต็มที่นะ
ครับ
Huawei ใช้เงินในการทำ R&D ทั้งสิ้นเนี่ยคิดเป็นมูลค่าประมาณเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ
ปีเดียวนี่ 22,000 ล้านเหรียญสหรัฐครับ
โอ้โห
ก็คิดเป็นประมาณ <laughs> ร่วม 20% ของยอดขายของ Huawei นะครับ
อืม
นะเพราะ Huawei ตอนนี้ก็ขายประมาณสัก ประมาณสัก แสนล้านเหรียญบวกลบใช่ไหมฮะ
ครับ
ตอนนี้ยอดขาย Huawei มันกำลังกลับมาเหมือนในช่วงก่อนสงครามไอ้เทคโนโลยีกับอเมริกาแล้วนะครับ
กลับมาอีกแล้วล่ะ ครับ
ก่อนถูกโดนัลด์ทรัมป์เล่นงานนี่นะฮะนะครับฉะนั้นแล้วเขาทุ่มเทเรื่อง R&D อย่างมากนะครับแต่ก็ไม่ใช่ เป็นบริษัทที่ทุ่มเทเรื่อง R&D มากที่สุด ในจีนนะฮะอันดับหนึ่งเลยนะฮะ
ครับ
อันดับสองที่ทุ่มเทเรื่องทำ R&D มากๆในจีนคือบริษัทอะไรคุณจะทราบไหมครับ
บริษัทอะไรครับ
Tencent Holding ครับอันดับสอง
อ๋อเทนเซ็น
อาลีบาบานี่อันดับสามนะครับนะ
ครับ
แล้วก็ลองลงมานะครับแต่ว่า Huawei ไม่ใช่เป็นผู้ทุ่มเท R&D เงิน R&D มากที่สุดในโลกนะ เขาอยู่ในอันดับ4ของโลก Huawei นี่นะครับอันดับหนึ่งคือใครครับคุณครับ1 2 3 นี่คือใคร
ใช่ครับ
อันดับหนึ่งที่ใช้เงินทำ R&D มากที่สุดในโลกก็ไม่ใช่ใครหรอกครับ ก็คือ Alphabet
อ๋อก็เป็น
นะ Alphabet ก็คือบริษัทแม่ของ Google ใช่ไหมครับนะ
ครับ
อันนี้แหละใช้เงินทำ R&D มากกว่า Huawei นะ อันดับ2ครับก็คือ Meta นะครับก็คือไอ้ Facebook บริษัทแม่ของ
Facebook
Facebook ของ Mark Zuckerberg นี่แหละเป็นอันดับที่2อันดับที่3ก็คือ Microsoft นะ
อ๋อครับ
ที่ทุ่มเทเงินงบประมาณทำ R&D มากฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไม3บริษัทนี้จึงเป็น3ใน7นางฟ้าของอเมริกาไงนะที่หุ้นขึ้นไปนะครับพุ่งทะยานเลยใช่ไหมครับนะทั้งไอ
ครับ
Alphabet ก็ดีนะครับทั้ง Microsoft เนี่ยนะมูลค่าหุ้นก็ขึ้นไปทะลุ3ล้านล้านเหรียญเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ Microsoft ใช่ไหมฮะMicrosoft ขนาดนี้กับ Apple เนี่ยไล่เลี่ยกันเลยใช่ไหมครับนะเราลองมาก็จะเป็น
ครับ
Alphabet นี่แหละนะอาจจะไม่ถึง3ล้านล้านเหรียญก็ประมาณสักผมว่าประมาณสัก2ล้านล้านเหรียญบวกลบนะครับนะครับครับนั่นคือไอ้ลักษณะของการทุ่มเทของ Huawei ว่าทำไม Huawei จึงยิ่งใหญ่ได้นะครับนะและเรื่องต่อมาคืออะไรครับก็คือการที่เขาสามารถใช้ประโยชน์จาก R&D ที่เขาลงทุนลงไปอย่างมากมายนะก็คืออะไรครับก็คือล่าสุดก็คือผันเอาไอ้ Mate 60 Pro ออกมาขายไง
อืม
มือถือนี่นะครับนะฮะ ที่และการทุ่มเทเรื่อง R&D มากๆของ Huawei ก็เลยทำให้เขาสามารถ พัฒนาไอ้ชิปคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กๆลงมาขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วไงซึ่งตอนนี้ขนาด7นาโนเขาก็ทำได้แล้วใช่ไหมครับและ 7นาโนมันก็สามารถเอาไปใช้แทนที่5นาโนได้ด้วยใช่ไหมครับนะแต่มันก็เลยทำให้ไอ้
ครับ อ่านได้
Mate 60 Pro ของ Huawei เนี่ยก็ขายระเบิดเถิดเทิงแหละในจีนใช่ไหมครับตอนนี้ยอดขายอันดับหนึ่งนะครับตอนนี้
ครับ
Huawei เนี่ยมียอดขายอันดับหนึ่งในจีนเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็เสียแชมป์ไปให้แก่พวกอะไรครับพวก Oppo Vivo อะไรทั้งหลาย นะ
Oppo Vivo ครับ
พวก Xiaomi ใช่ไหมครับนะแล้วก็
ครับ
Apple ด้วยใช่ไหมครับนะแต่นี้กลับมาทวงแชมป์ในจีนเรียบร้อยแล้วแล้วกำลังจะพังงานออกมาสู่สากลนะครับอย่างมากตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนะครับนะ
ครับ ครับ
นั่นคือเรื่องต่อมาแหละที่ทำให้ Huawei เนี่ยนะครับว่าทำไมเขาจึงเป็นบริษัทที่มีความยิ่งใหญ่ได้นะครับ เรื่องที่3คืออะไรครับก็คือการสร้าง brand loyalty ก็คือทำให้แบรนด์ของ Huawei เนี่ยติดตลาด
อืม
เป็นที่รับรู้เพราะทุกวันนี้มันไม่ใช่เฉพาะคนจีนอย่างเดียวที่รู้จัก Huawei ไง
ครับคนไทย
ทั่วโลกรู้จัก Huawei ครับคุณสุโยครับ
รู้จักเลยครับผมก็ยังใช้อยู่เลย <laughs> ยังใช้อยู่เลย
นะครับ นะครับนะ ฉะนั้นแล้วเป็นไงครับมันก็เลยทำให้ Huawei เนี่ยนะมี brand loyalty ที่สูงจากบรรดาผู้บริโภคที่เป็นลูกค้าทั้งหลาย แล้วมันก็การมี brand loyalty สูงเนี่ยก็ทำให้คุณสามารถ หากำไรได้เพิ่มมากขึ้นใหญ่นะการตั้งราคาการอะไรต่างๆมันก็ทำให้นะครับอย่างกรณีของ Apple ก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยนะครับถามว่าทำไมเขาจึงมีกำไรมากทำไมมูลค่าตลาดในตลาดหุ้นเขาจึง ยิ่งใหญ่แพงเหลือเกินก็เพราะอะไรครับเพราะว่าลูกค้ามี brand loyalty ต่อสินค้าคุณสูงมากเนี่ยฮะนะครับนี่คือเรื่องต่อมานะครับเรื่องต่อมาคืออะไรครับ ก็คือการที่ Huawei ได้พัฒนาระบบ OS ของตัวเองในแบบ in-house
อืมตัวนี้
แต่ไหนแต่ไรมาก็เคยไปใช้ของ Android และต่อมาถูกห้ามใช้ไหมครับนะ
Android ครับ
ครับเขาก็เลยพัฒนาระบบ OS ของเขาและ OS ของเขาเนี่ยตอนนี้เริ่มพุ่งทะยานขึ้นมาในจีนอย่างมากและอย่างรวดเร็ว ก็คือระบบที่เรียกว่าไอ้ Harmony OS 4.0 ไอ้หงเมิงเนี่ยนะครับนะหงเหมิงเนี่ยนะครับนะตอนนี้มาถึงไอ้
ครับ
นะครับมาถึง 4.0 แล้วนะครับนะเขาก็ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งไอ้ระบบ OS ของต่างชาติอีกแล้วนะครับนะแล้วก็พึ่งลำบากด้วยใช่ไหมครับนะ
ครับ
นั่นคือเรื่องต่อมานะครับนะและเรื่องต่อมาคือดีครับ
ครับ
ก็คือการที่เขายังรักษาความเป็นแชมป์ของการสร้างอะไรครับ ความเป็นแชมป์ของไอ้ telecom system ไงขายเครื่องมือต่างๆใช่ไหมครับนะเพราะ Huawei เนี่ยมี market share มากที่สุดในโลกใช่ไหมครับไอ้การระบบติดตั้งระบบ
Station
telecom ไปทั่วโลกเนี่ยนะฮะรองลงมาก็คือพวกใครครับนะ รองมาก็คือ Ericsson กับ
Ericsson
โนเกียใช่ไหมครับนะ
โนเกีย Ericsson โนเกียฟูจิตสึ
แต่ว่า Huawei เนี่ยมี market share มากที่สุดใช่ไหมครับนะ
ครับ
และต่อมาคืออะไรครับก็คือการกระจายธุรกิจมุ่งสู่เลยครับมุ่งสู่ไอ้สิ่งที่เรียกว่า มุ่งสู่ cloud business ตอนนี้ Huawei ก็พุ่งทะยานในเรื่องของธุรกิจทางด้าน cloud computing cloud เทคโนโลยีขึ้นมาอย่างมากและอย่างรวดเร็วนะครับนะ นั่นคือเรื่องต่อมาที่ Huawei ได้ทุ่มเทนะครับ แล้วก็ยังเรื่องอะไรครับเรื่องต่อมาคือเรื่องอะไรครับ ก็คือการ diversify เข้าไปหาการทำ solution ที่เกี่ยวพันกับรถยนต์ นะครับ
อ๋อ
ซึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่
เขาแสดง
Huawei เนี่ยให้ความสำคัญอย่างมาก เพราะว่าอะไรครับ
แสดงว่า อนาคต
เพราะจีนเนี่ยเป็นเจ้าแห่งรถยนต์ EV ไง
อืม
และเขาไม่ได้หยุดเฉพาะไอ้รถยนต์ EV เขากำลัง มุ่งไปสู่เลยครับ มุ่งสู่การทำรถยนต์ที่บินได้และรถยนต์ไร้คนขับด้วย
กินได้นะฮะครับครับ
ใช่ไหมครับซึ่งไอ้พวกนี้มันต้องใช้ solution ต่างๆที่เป็น automatic
Low altitude economy
solution เป็นระบบอัตโนมัติมากเลยครับ
ครับมากครับ
มันต้องใช้ไอ้ระบบของไอ้ระบบของ AI ระบบอะไรทั้งหลายเนี่ยเยอะไหมครับนะ
ครับ
ซึ่งมันก็เป็นล้วนแล้วแต่เป็นหัวใจของธุรกิจของ Huawei ทั้งสิ้นใช่ไหมครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ Intelligent Automotive Solution นะที่ออกมาใช้กับรถยนต์ EV ก็ดีใช้กับ รถยนต์ที่ลดทอนกันพึ่งพาคนขับก็ดีตอนนี้มันก็ไปได้ไกลมากเลยใช่ไหมครับนะแล้วพึ่งพาเรื่องของรถยนต์บินได้อะไรทั้งหลายเนี่ยซึ่งทั้งหมดเป็นระบบเซ็นเซอร์ทั้งนั้นใช่ไหมครับนะใช้ระบบดิจิตอลทั้งนั้นเนี่ย Huawei ก็ทุ่มเทเรื่องนี้กระจายมาสู่ธุรกิจเหล่านี้อย่างค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ Huawei ได้ทำนะครับ แต่ Huawei เขาก็ยอมรับนะครับว่าการมุ่ง ธุรกิจของเขาต่อไปเนี่ย สิ่งที่ละเลยไม่ได้เลยและต้องให้ความสำคัญไปอย่างมากคือเช่นเรื่องอะไรครับ
ด้วยครับ
หนึ่งเรื่องของการพัฒนาการของดิจิทัลเทคโนโลยี
อืม
ซึ่งตอนนี้เริ่มเข้าสู่ยุคของไอ้ generative AI นะครับเรื่องของไอ้ นะครับเรื่องของไอ้ นะครับgenerative AI ทั้งหลายเนี่ยนะครับซึ่งของจีนขณะนี้ก็พัฒนาอย่างมากเลย Huawei นี่ทุ่มเทเรื่องนี้อย่างสุดๆเลยนะครับนะว่าจะเอา generative AI เนี่ยมาใช้ประโยชน์ได้ยังไงนะครับเพราะตอนนี้โลกตื่นตัวในเรื่องนี้อย่างมาก และตอนนี้ตลาดหุ้นทั่วโลกตลาดหุ้นในประเทศหลักๆ มันฟื้นตัวขึ้นมาใหม่ก็ไอ้จากไอ้ตัวนี้นี่แหละ
ครับ
NVIDIA ก็ดีนะครับหุ้นของบรรดาที่เกี่ยวพันกับเรื่องไอทีทั้งหลายเนี่ยนะครับซึ่งมันตกต่ำมากในปีที่แล้วตอนนี้มันก็ฟื้นตัวอย่างมากและอย่างรวดเร็วเลยใช่ไหมฮะนะครับที่นำโดยไอ้ NVIDIA นี่แหละครับนะเรียกว่าเป็นทัพหลวงในการช่วยขับเคลื่อนไอ้ธุรกิจไอทีเลยใช่ไหมครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นไงครับก็บอกเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่
ครับ
Huawei จะทุ่มเทอย่างมาก แล้วอันที่สองคือคำว่า intelligent ก็คืออัจฉริยะ
อืม
ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็น automotive intelligent housing house home intelligent นะครับ
ครับ
แล้วก็ industrial intelligent นะครับ service intelligent นะครับความอัจฉริยะในด้านต่างๆทั้งหลายเนี่ยซึ่งมันล้วนแล้วแต่ต้องใช้ระบบ IT ใช้ระบบ AI ทั้งสิ้นใช่ไหมฮะนะครับและยิ่งมาถึงยุค IGAI เนี่ยมันก็ยิ่งพัฒนาพวกนี้ได้ง่ายและรวดเร็วเพิ่มมากขึ้นนะครับ และเรื่องต่อมาที่เขาให้ความสนใจก็คือคำว่าอะไรครับ คำว่า low carbon transformation ก็คือการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้น
อืม
เป็นสีเขียวเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
จากนั้นไอ้3-4เรื่องเนี่ยโอ้ยบอกว่ามันไม่ใช่เฉพาะ Huawei นะบริษัทไหนก็ตามเนี่ยถ้าต้องการรักษาความยิ่งใหญ่นะครับ ความเป็นผู้นำทางธุรกิจของตัวเองเอาไว้นะฮะหรือว่าต้องการขึ้นมาเป็นผู้นำเนี่ย คุณต้องให้ความสำคัญคือคำว่า Digital Intelligence and Low Carbon
อืม
Transformation ให้ได้นะครับ ก็คือการมุ่งสู่ 3 ตัวแปรนี้นะครับนะแล้วก็จะกลายเป็นตัวแปรที่กำหนดพัฒนาการทุกอย่างในโลกนี้นะครับฉะนั้น Huawei เองไม่ได้มีการนิ่งนอนใจเลยในเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย Huawei ก็บอกไม่ใช่ว่าเขาเองเนี่ยเป็นบริษัทที่ไม่มีความท้าทาย ไม่มีปัญหาและอุปสรรคนะครับ เขามีอุปสรรคหลายอย่างที่เผชิญเขาอยู่นะครับ เช่นอะไรไหมครับคุณดิครับ
อะไรบ้างครับมีปัญ
หนึ่งก็คืออะไรครับ ก็คือเรื่องของ ปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์
<laughs> ตรงนี้สำคัญมากเลย
เพราะก็ต้องกล่าวได้เลยว่าไอ้ปัจจัยที่ลากขา Huawei รุนแรงนะมากที่สุดเนี่ยนะฮะ ก็คือปัจจัยนี้นั่นเองนะที่เริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2018 2019 เนี่ยเข้าเนื้อ Huawei เต็มที่เพราะเริ่มไปจับลูกสาว Huawei ที่แคนาดานะครับ
ครับ
นะครับเมืองหวันโจวนี่นะครับนะถูกติดคุกในบ้านอยู่ต้องหลายปีกว่าจะกลับบ้านที่เซินเจิ้นนะกลับมาที่จีนได้เนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นไงครับก็ฉะนั้นปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์ยังไงอเมริกาจีนเนี่ยยังไงก็ต้องเผชิญหน้ากันนะครับไม่มีทางเลี่ยงพ้นมันจะมากน้อยหนักเบา ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ อย่างที่เราเห็นอยู่นะครับ และสองก็เลยครับ เรื่องของความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ ก็บอกไอ้ economic uncertainty เนี่ยมันมีมาก มาในช่วงประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเลยนะเพราะว่าไอ้เศรษฐกิจที่พัฒนาขนาดนี้มันมีอะไรต่างๆที่มันยุ่งเหยิงปนเปไปหมดนะมีทั้งเรื่องของการบิดเบือนการประกอบการทางเศรษฐกิจที่เราเรียกว่า
อืม
economic distortion เป็นเรื่องของสภาวะความไร้สมดุล สภาวะของ imbalance นะครับ เรียกว่า hyper imbalance เลยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็น imbalance ระหว่างภาคการเงินกับภาคเศรษฐกิจจริง imbalance ภายในภาคการเงินเอง imbalance ภายในภาค real sector อะไรทั้งหลายใช่ไหมฮะนะครับ และข้อสำคัญคืออะไรครับมันยังมีคำว่าอะไรครับ
ครับพอดีผมกำลัง
มีคำว่าข้อจำกัดของทางด้านเทคโนโลยี
ยังซูมอยู่ เอาของไว้ที่หน้าบ้านได้เลย
นะครับ technological restriction นะครับก็คือการจำกัดก็คือการทำสงครามเทคโนโลยี ที่อเมริกาเนี่ยได้ทำกับจีนนะฮะและตอนนี้มันก็เริ่มบานปลายไปสู่ประเทศอื่นๆที่เป็นพันธมิตรของอเมริกาด้วยใช่ไหมครับมันก็มีการผนึกกำลังกันระหว่างอเมริกากับญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้กับไต้หวันนะครับฉะนั้นแล้วจีนจะฝ่าข้ามเรื่องของไอ้นะครับข้อจำกัดทางที่เหล่านี้ออกมาได้อย่างไรนะดือการบ้านที่ Huawei ก็บอกเป็นการบ้านที่เขาเองจะต้องหาโมเดลทางธุรกิจใหม่ที่ทำให้ ผลกระทบไอ้ตัวแปรต่างๆเหล่านี้ ถึงแม้จะกระทบต่อเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยแต่ว่าก็จะทำให้มันกระทบให้น้อยที่สุดฉะนั้นแล้ว business model ภายใต้ geopolitical and economic environment ในขณะนี้
ครับ
ก็คือภายใต้สภาวะแวดล้อมทางภูมิรัฐศาสตร์ภูมิเศรษฐศาสตร์ที่ดำรงอยู่ขณะนี้ ธุรกิจจะต้องมีโมเดลทางธุรกิจอย่างไร นะครับที่ทำให้มี การบริหารสิ่งที่ผมเรียกว่า flexibility management การบริหารความยืดหยุ่นทางธุรกิจ สามารถลุกเร็วถอยเร็วได้อย่างคล่องตัวนะครับนะสามารถกำจัดไอ้หงส์ดำนะหรือว่าไอ้ black swan ได้หรือว่าไม่ให้ไอ้แรดเทาที่มันคุกคามองค์กรอยู่นะมันเติบโตได้นี่นะฮะล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งสำคัญทั้งสิ้นที่ Huawei ให้ความสำคัญ และเรื่องต่อมาเรื่องสุดท้ายคือเรื่องของ trade barrier เขาบอกเลยว่าไอ้การกีดกันการค้านี่ยังไงมันก็เกิดขึ้นและนับวันจะมามีเพิ่มมากขึ้นด้วยและยิ่งโดนัลด์ทรัมป์กลับมาเนี่ยอันนี้จำไว้เลยนะครับว่าโอ้โหมันจะเกิดอะไรขึ้นยังไม่รู้ล่ะฉะนั้นนี่คืออุปสรรคที่ Huawei เขาจะต้องเตรียมตัวเตรียมการเอาไว้นะฮะเพื่อสามารถรุกและรับได้อย่างมีจังหวะจะโคนนะครับ
ครับครับ หมดเวลาพอดีครับอาจารย์ครับขอบคุณมากเลยครับครับ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
ครับก็เป็นเรื่องที่อาจารย์สมภพเล่าให้เราฟังนะครับว่า Huawei เขาเผชิญปัญหาอย่างไรแล้วเป็นประโยชน์มากนะผมคิดว่าเราคงต้องเอาตรงนี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อใน เรียกว่าธุรกิจของไทยเราที่เราเป็นห่วงโซ่อุปทานเดียวกับจีนนะ เราอย่าลืมเรื่องตรงนี้นะครับ